สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมตัวล้อ งาน BW นะครับ BrightWheels นะครับตัวนี้เป็นล้อ Made in Thailand นะครับผมเป็นล้อขอบ 18 นิ้วกว้าง 8.5 นะครับ แต่อันนี้ Offset 40 นะครับบอกเลยว่าสเปคไม่ล้นนะครับผมกับตัวรหัส ล้อนะครับจะเป็น B052 นะครับตัวนี้โมเดล 052 นะครับ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับที่เราเห็นกันทั่วๆไปจะอยู่ในรถที่แบบว่า racing นะครับหรือว่าซุปเปอร์คาร์นะครับที่เป็นล้อลายทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นล้อใกล้เคียงกับทรงนั้นเลยนะครับตัวก้ามปูตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดโมเดลใหม่เลยนะครับกับงาน BW นะครับ กับราคาณตอนนี้นะครับราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมมาแจ้งทีหลังนะครับตัวนี้จะเป็นสี hyper สว่างนะครับจะไม่เข้มนะเป็นสีแบบ hyper แบบสว่างนิดนึงนะครับไม่เข้มเท่าไหร่กับสเปค5รู113นะครับหมายความว่า สามารถใส่ได้กับตัว5รู114และ5รู112นะครับรถเบนซ์ใส่ได้นะครับรถ พวก Civic Camry ใส่ได้ HRV CRV ใส่ได้หมดเลยนะครับตัวนี้โหสุดยอดนะครับครอบคลุมทุก โมเดลนะครับ5ก้านนะครับตัวนี้เป็น5ก้านก้ามปูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่าผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เรามาเริ่มกันตัวฝากลางเลยนะครับตัวนี้เป็นฝากลางงาน CNC อลูมิเนียมนะครับผมบอกเลยว่า งานดีนะครับไม่มีวันหลุดใส่ไปเหอะไม่มีวันหลุดนะครับนี่นะครับโลโก้ของเขาคือ BrightWheels นะครับ BrightWheels คือนี่นะครับ BrightWheels Thailand นะ แบรนด์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับมีประกันนะครับ ให้นะครับตัวนี้สามารถ ไม่ว่าลูกค้าจะอุบัติเหตุสามารถเบิก1วง2วงได้หมดนะครับเพราะว่าโรงงานอยู่ที่ไทยผลิตเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ สีจะเป็นสีออก hyper silver นะครับ ไม่ silver สิ hyper black โทนเข้มอ่ะเป็น hyper black แล้วกันนะครับแต่โทนแบบเข้มนิดนึงนะครับ ถ้ามองอีกมุมก็จะเป็นโทนดำถ้ามองอีกมุมก็จะเป็นโทนสว่างนะครับตัวนี้สเปคที่เราเห็นจะเป็น5รู113นะครับสามารถใส่ได้กับเบนซ์แล้วก็ พวก Honda Toyota ทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับตรงก้านระหว่างตรงกลางก่อนเลยนะ จะมีรู2รูนะครับนี่รูน็อตนะครับอันนี้รูการออกแบบดีไซน์นะครับ ระหว่างก้านก็จะมีเว้าหลบนิดนึงนะครับเป็นก้าน Y เป็นก้าน Y นะครับเป็นก้าน Y นะครับทรงนี้ มิติก้านจะยก oversize ไหมเดี๋ยวลองดูซิอ๋อยังคงอยู่ในขอบล้อนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ย พลาดไปโดนฟุตบาทนะครับรอบนอกที่เป็นวงรอบนอกคิ้วเนี่ยจะโดนฟุตบาทก่อนก็จะทำให้ซ่อมง่ายนิดนึงนะครับไม่โดนก้านนะยังซ่อมได้นะครับ แต่ตัวก้านมีมิติที่ออกแบบมาสวยเลยนะครับตรงนี้มัน มันจะมีขอบในใช่ไหมมันจะมีรูร่องข้างหน้านะครับโอ้โหสวยอันนี้สวยปกติเราจะเห็นตรงเนี้ย ชิดกับนี่ใช่ป่ะแต่เนี้ยมันชิดกับด้านนอกนะครับออกแบบสวยนะครับตัวนี้ มีปั๊มนะครับ ปั๊มก็ โวนนะครับโวนนะครับโวนเลสซิ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปั๊มก็ใกล้เคียงนะครับกับล้อเทียบนะครับเป็นตัวล้อตัวนี้เป็นล้องานเทียบญี่ปุ่นนะครับงานเทียบแบรนด์นะครับเขาเรียกว่าอะไรเทียบโมเดลแล้วกันนะครับแต่เป็นชื่อของ BW นะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ล้อเบานะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีปั๊มแบบ มองไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับแต่จะมีสเกลบอกเลยครับว่า made in Thailand นะครับ made in นะครับสำคัญอยู่นะบางคนแบบเอ้ยมันไทยจริงหรือเปล่าดูตรงนี้เลยนะครับ made in Thailand ชัดเจนนะครับโมเดลนี้ แล้วก็มีร่องหลบรูนะครับอะแดปเตอร์นะครับถ้าใครใส่อะแดปเตอร์ที่มันยื่นแล้วมีน็อตยาวนะครับตัวนี้หลบเลยหลบรูเลยนะครับสบายสบายนะครับ สวยนะครับกับราคานะครับผมบอกเลยว่าราคาตอนนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับอยู่ที่ล้อเปล่านะครับ ล้อเปล่าอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับปีโมเดล2067นะครับ2567นะครับ2567นะครับ2024นะครับผม ราคาอยู่ที่ 20,000 บาทถ้วนนะครับ 20,000 บาทถ้วนนะครับ พร้อมยางเริ่มต้น 30,000 นะครับพร้อมยางเริ่มต้น 30,000 นะครับสามารถ เริ่มต้นด้วยยางไทยได้เลยนะครับเป็น แบรนด์ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ยางแบรนด์ดังๆก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับพูดมา3นาทีแล้วผมว่ามันเยอะไปละ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับร้านอยู่ หน้าปากซอยวัดตโนดนะครับถนนเลี่ยงเมืองนนท์นะครับแถวแถวสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ เบอร์โทรด้านบนนะครับ 0945409999 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับสวัสดีครับ